เรื่องเสียงกรีดร้องจากห้องขัง ในโลกที่ความยุติธรรมถูกซื้อขายได้ด้วยเงิน มีชายคนหนึ่งใช้เครื่องแบบตำรวจเป็นเครื่องมือยัดเยียดความผิดให้กับคนบริสุทธิ์ แลกกับผลประโยชน์ที่ตนเองต้องการ แต่เมื่อเขาได้ตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลร้าง หลังเกิดอุบัติเหตุ เสียงกรีดร้องของผู้ที่เคยถูกเขาทำร้ายก็ตามมาทวงถามความยุติธรรม ที่เขาเคยพรากไป ผู้กองเทิดชัยเป็นตำรวจหนุ่มรูปหล่อฝีมือดี เขาเคยเป็นที่รักของชาวบ้านในอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่ง แต่เมื่อยศเริ่มสูง เงินเริ่มไหล เทิดชัยก็เริ่มเปลี่ยนไป จากมือปราบกลายเป็นมือปล่อยสำหรับคนที่มีเงิน ใครอยากให้คนตกเป็นแพะ เทิดชัยจัดให้ ขอแค่จ่ายถึง เขามีวิธีปลอมหลักฐาน สร้างพยาน และข่มขู่คนบริสุทธิ์ให้ยอมรับผิด ไม่ใช่เพื่อความยุติธรรม แต่เพื่อเงินใต้โต๊ะ และความสบายส่วนตัว หญิงชราคนหนึ่งมาร้องไห้ที่หน้าสถานี ขอความช่วยเหลือลูกชายที่โดนจับข้อหาฆ่าคนตายทั้งที่ไม่ได้ทำ เขาอยู่กับแม่ทั้งคืนวันนั้น แต่เทิดชัยไม่แม้แต่จะฟัง เพราะเขาได้ค่าปิดปากจากฝ่ายตรงข้ามแล้ว ด้วยเอกสารเท็จและคำให้การปลอม ลูกชายของหญิงชราโดนตัดสินจำคุกตลอดชีวิต เทิดชัยเดินออกจากศาลพร้อมรอยยิ้ม <laughs> ง่ายเหมือนซื้อข้าวแกง เขาพูดกับลูกน้องอย่างไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อย คืนหนึ่งขณะขับรถกลับบ้าน เทิดชัยรู้สึกง่วงจัด เขาหลับใน รถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ ทุกอย่างมืดสนิท ก่อนที่เขาจะตื่นขึ้นมาในสถานที่ที่แปลกตา โรงพยาบาลร้าง รอบตัวมืดสนิท กลิ่นยาเก่าผสมกับกลิ่นเลือดคละคลุ้ง เขาเดินไปตามทางที่ไฟกระพริบ ในขณะนั้นก็ได้ยินเสียงกรีดร้องเจ็บปวดจากห้องต่างๆ บางเสียงเรียกชื่อเขา บางเสียงสาปแช่งเขา ในห้องหนึ่ง เขาเห็นชายที่คุ้นหน้า นั่นคือลูกชายของหญิงชรา คนนั้นกำลังกรีดร้องกลางห้องที่ไม่มีลูกกรง แต่ก็ออกมาไม่ได้ เพราะความยุติธรรมของแก เสียงนั้นตะโกนลั่น เทิดชัยถอยออกมาด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ เขากดลิฟต์หวังจะลงไปชั้นล่าง แต่ลิฟต์กลับพาเขาขึ้นไปชั้นบนสุดที่มีเพียงแสงไฟวูบวาบและเสียงสะอื้นของหญิงชรา เสียงนั้นสะท้อนในหัวใจเขาอย่างรุนแรง ในห้องทำงานร้าง เขาเจอแฟ้มคดีเก่าๆของทุกคนที่เขาเคยยัดข้อหา มีภาพถ่าย ใบรับสารภาพปลอม และลายเซ็นของเขาทุกแผ่น เสียงแผ่วเบาเริ่มดังขึ้น นี่คือสิ่งที่แกทำกับเรา เขาพยายามวิ่งออกจากตึก แต่ทุกประตูพอเปิดออกก็พาเขากลับมาที่เดิม ทุกทางเหมือนวงกลม สุดท้ายเขาเจอประตูหนึ่งที่เปิดเองอย่างช้าๆ แล้วเสียงกรีดร้องก็ดังกว่าเดิม เทิดชัยเดินเข้าไปในประตูนั้น เขาพบกับทางเดินยาวเหยียดที่เหมือนไม่มีจุดสิ้นสุด ผนังสองข้างเต็มไปด้วยมือที่ยื่นออกมา บ้างจับขา บ้างคว้าชุดเขาไว้ พร้อมเสียงคร่ำครวญว่า ปล่อยฉันออกไป ปล่อยฉันออกไป ฉันไม่ได้ทำ ชายรูปร่างผอมโซเดินผ่านเขาพูดเบาๆว่า อย่าคิดว่าจะหนีพ้น แล้วร่างนั้นก็กลายเป็นควันดำหายไปต่อหน้าต่อตา ในห้องผ่าตัดแห่งหนึ่ง เขาเห็นผู้หญิงนอนเลือดท่วมหน้า เธอลืมตาแล้วสบตาเขา พร้อมพูดว่า ฉันตายเพราะแกไม่ยอมช่วย พวกนั้นมีเงินแต่ฉันมีชีวิต เทิดชัยจำได้ว่า เธอเคยขอความช่วยเหลือแล้วถูกเขาเมิน เงาของเขาปรากฏขึ้นในกระจก แต่ไม่ใช่เงาปกติ มันยิ้มเยาะกลับมา ดวงตาดุดันแล้วพูดว่า เราคือแกในสิ่งที่แกซ่อนไว้ แล้วเงาก็ค่อยๆเลื้อยออกจากกระจก เข้ามาประชิดตัว ในห้องประชุมร้าง เทิดชัยเห็นโต๊ะใหญ่กลางห้อง มีเก้าอี้ตั้งเรียงกัน และมีเงาดำรูปร่างเหมือนคน นั่งอยู่นิ่งๆ แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้น เจ้าเคยตัดสินคนโดยไม่มีความยุติธรรม บัดนี้ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องถูกตัดสิน เสียงทั้งหมดพร้อมใจกันพูดคำเดียว แล้วห้องทั้งห้องก็สั่นสะเทือน พื้นที่เขายืนอยู่ถูกเปิดออก เผยให้เห็นถึงหลุมดำลึกที่มีเสียงคนกรีดร้องนับร้อย เทิดชัยตกลงไปท่ามกลางเสียงประณามว่า ให้เจ้ารู้ซึ้งว่าการถูกตัดสินโดยไม่มีโอกาสแก้ตัวเป็นอย่างไร เขาตื่นขึ้นมาในห้องขังแคบ มืดทึบ ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีประตู มีกลิ่นเน่าของความทรมาน เสียงตะโกนจากคนอื่นดังมาไม่หยุด ปล่อยฉันออกไป แล้วเสียงหนึ่งก็กระซิบว่า นี่แค่เริ่มต้น บนผนังห้องขังมีชื่อของเหยื่อทุกคนที่เขาเคยใส่ร้าย คำว่าผู้บริสุทธิ์ถูกเขียนไว้ใต้ชื่อของแต่ละคนด้วยเลือด เทิดชัยเริ่มร้องไห้ แต่ไม่มีใครได้ยิน เพราะในที่แห่งนี้น้ำตาไม่ช่วยอะไร เขาเห็นร่างของชายแก่ผูกคอในห้องขังข้างๆ ชายคนนั้นลืมตาขึ้นมาสบตาเขาแล้วพูดว่า แกจับฉัน ทั้งที่ฉันแค่เถียงกับนายทุน เทิดชัยเริ่มจำได้ว่าชายคนนี้ถูกเขาจับเพราะคำสั่งของนายทุนใหญ่ เด็กหญิงคนหนึ่งเดินผ่านหน้าห้องขัง เธอถือตุ๊กตาขาดๆแล้วร้องเพลงเด็ก เทิดชัยถามว่าเธอเป็นใคร เด็กหญิงตอบว่า ลูกของคนที่ถูกยิง เพราะแกไม่ยอมสืบต่อ เทิดชัยพบแฟ้มหนึ่งในห้องขังของตนเอง เมื่อเปิดออกเขาพบเอกสารทั้งหมดที่เขาเคยปลอม รวมถึงภาพเหยื่อในสภาพสุดท้าย หลายคนตาย หลายคนวิกลจริต ขณะหนึ่ง แฟ้มเปลี่ยนเป็นกระจกใสสะท้อนใบหน้าของเขา ที่เต็มไปด้วยเลือด เขาถูกพาไปยังห้องไต่สวนกลางโรงพยาบาล วิญญาณผู้บริสุทธิ์ทยอยเข้ามาทีละคน เล่าถึงความเจ็บปวด ความสิ้นหวัง และความตายที่เกิดจากการตัดสินของเขา เทิดชัยทำได้เพียงก้มหน้า ไม่มีสิ่งใดมาอ้างอีก เขาได้รับกุญแจดอกหนึ่งจากวิญญาณเด็กหญิง กุญแจดอกนี้ไว้ปลดล็อกความสำนึก ไม่ใช่ประตู แต่ไม่ว่าเขาจะใช้กุญแจนี้กับอะไร มันก็ไม่พาเขาออกจากที่นี่ ในห้องหนึ่ง เขาพบกระจกบานใหญ่ ภายในสะท้อนภาพอดีตของเขา ตั้งแต่วันแรกที่เป็นตำรวจ จนถึงวันที่รับเงินก้อนแรก สีหน้าแห่งความหวังกลายเป็นความกระหาย เงินทองในกระจกหลอมละลายกลายเป็นเลือดทะลักออกมา เขาพบชายหนุ่มคนแรกที่เขาเคยยัดข้อหา คนที่ชีวิตพังเพราะคำให้การเท็จ ชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงนิ่ง ฉันตายแล้ว แต่แกยังมีชีวิตอยู่ เพื่อที่จะรับฟังเสียงของเราทุกคนทุกวัน เขาพยายามเดินกลับทางเดิม แต่ทุกทางวนกลับมาที่เดิมอีกครั้ง เสียงโหยหวนที่เคยเบาลงกลับดังขึ้นกว่าเดิม ทุกประตูที่เคยผ่านเริ่มปิดตัวเองทีละบานทีละบาน จู่ๆเขาได้ยินเสียงจากภายนอก เป็นเสียงพยาบาล เสียงเครื่องวัดชีพจร และเสียงลูกสาวของเขาที่กำลังร้องไห้ เทิดชัยตะโกนสุดเสียง ช่วยฉันด้วย ฉันยังไม่อยากตาย แต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครมองเห็น ชายแก่ร่างซีดเดินเข้ามาในห้อง เป็นวิญญาณของผู้บริสุทธิ์คนหนึ่งที่เคยยอมรับผิดแทนคนผิด เพราะถูกทรมาน ชายคนนั้นจับมือเขาแล้วพูดเบาๆว่า ถ้าอยากออกจากที่นี่ต้องยอมรับว่าแกผิด และขออโหสิกรรมจากใจจริง เทิดชัยคุกเข่าลงท่ามกลางวิญญาณนับไม่ถ้วน เขาเอ่ยเสียงสั่นเครือว่า ฉันขอโทษ ฉันทำผิด ให้อภัยฉันด้วย ยกโทษให้ฉันด้วย แล้วเสียงทั้งหมดก็เงียบลง เหลือเพียงความว่างเปล่า เขาลืมตาขึ้นมาในโรงพยาบาลจริงๆ รอบตัวมีเครื่องช่วยหายใจและเจ้าหน้าที่ เทิดชัยรอดชีวิตจากอุบัติเหตุ แต่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขาเดินไม่ได้ เสียงที่เคยพูดเก่งหายไป สิ่งเดียวที่เหลือในหัวของเขาคือ เสียงกรีดร้องจากห้องขัง ที่จะตามเขาไปทุกคืนตลอดชีวิต อำนาจที่ไม่ยุติธรรมคือดาบสองคม ที่แทงทั้งผู้อื่นและเจ้าของมันเอง เมื่อใช้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว มันจะย้อนกลับมาทำลายใจและชีวิต เพราะสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ คือการให้อภัยจากวิญญาณที่เคยถูกเหยียบย่ำด้วยความยุติธรรม